มือถือ ห้าพัน บาทกับกล้องซูม ยี่สิบ เท่านะครับ ของ Redmi Note สิบสี่ เรียกว่าสเปคให้มาแบบจัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านครับผมสำหรับกล้องหลักนะฮะ แล้วมีกล้องตัวกล้องวายมาให้ด้วยนะครับ แปด ล้านครับผม แล้วก็มีมาโครมาให้อีกตัวกล้อง สอง ล้านอ่ะอันนี้ซูมแบบ ยี่สิบ เอ็กซ์ ให้ดูกันนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับกล้องในราคา ห้าพัน บาท โอ้มือถือสเปคแบบนี้นะครับ ผมว่าค่ายไหนยังสู้ไม่ได้นะ ถ้าเทียบกันในราคา ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด็ดเลย นอกจากตัวกล้องนะฮะสเปคอื่นๆเขาให้มาแบบจัดเต็มเลยครับ กับแรม แปด จิก รอม สองห้าหก จิกนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตเป็น Type C ครับผม แบตเตอรี่ครับ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมอ่า แล้วก็หน้าจอเป็น หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เรียกว่าจุใจกันเลยทีเดียวสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับ อันนี้การ test ของวิดีโอนะถ่ายวิดีโอให้ดู ก็ค่อนข้างนิ่งครับผม ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ลองไปหาดูกันนะครับ